2 กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือ plernarie Milky Makeup Remover Lotion นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเมคอัพเป็นที่ล้างเมคอัพที่บอกเลยว่าล้างได้เกลี้ยงมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้หลายครั้งนะครับเท่าที่เกมลองใช้มาเนี่ย คือ แต้มเจ้าตัวเมคอัพตัว Milky Makeup Lotion ตัวนี้นะครับ ลงบนฝ่ามือนะครับ แบบนี้ หน้าตาครีมก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำนมด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยคือสะอาดและก็บำรุงผิวหน้าไปในตัวเลยนะครับ แค่แต้มจุดอย่างเงี้ยฮะลงบนใบหน้า 5 จุดเลย 1 2 3 4 5 นะครับ อาจจะแต้มง่ายๆบริเวณหน้าผากแก้มทั้งสองข้าง จมูกแล้วก็ปลายคางนะครับ หลังจากนั้นคือใช้ฝ่ามือเนี่ยบริเวณนิ้วนะครับ นิ้ว 2 นิ้วนะฮะ แล้วก็เกลี่ย คือค่อยๆลูบค่อยๆลูบเหมือนเราเช็ดเครื่องสำอางครับ เช็ดล้างอย่างเงี้ยครับ ทาให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางนะครับ เช็ดออกเบาๆนะครับ ซึ่งเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยบีบเจ้าตัวเนี่ยMilky Makeup Remover Lotion ตัวนี้นะครับ ลงไปเพิ่มนะฮะ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ บีบลงไปเพิ่มบริเวณแต้มบริเวณเปลือกตา ตรงนี้ไม่ต้องกลัวระคายเคืองเลย เพราะว่าเกมลองแล้วนะครับ ผู้หญิงจะมีปัญหาเยอะมากเวลาที่แต่งหน้าแล้วเนี่ยบริเวณเปลือกตาตรงช่วงนี้ครับ มันจะต้องแบบอาจจะมีการแต่งสีตาเพิ่มนะครับ แตะเจ้าตัวนี้นะฮะลงไปบริเวณเปลือกตาเบาๆนิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยลูบเบาๆนะครับ หลังจากนั้นใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางเช็ดออกนะครับ เชื่อไหมครับว่าเช็ดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย เครื่องสำอางบนใบหน้าจะหลุดออกทั้งหมดเลยนะครับ นี่แหละคือทำไมเกมถึงเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วเนี่ยเท่าที่เกมเคยใช้มานะครับ เจ้าตัว Makeup Remover Lotion พวกนี้เนี่ย เวลาเช็ดไปแล้วปุ๊บบางตัวเนี่ยจะมีกลิ่นของเหมือนส่วนผสมที่เป็นสารเคมี ที่ไม่ดีต่อผิวหน้าอยู่บนใบหน้าเราด้วยนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยคือต้องเช็ดหลายรอบมากๆเลยกว่าจะเกลี้ยงนะครับ ซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้มีสิ่งตกค้างของเครื่องสำอางเนี่ยอยู่บนใบหน้าเราได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่า ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ บีบแค่เม็ดข้าวโพดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต้ม 1 2 3 4 5 อย่างที่เกมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ทั่วทั้ง 5 จุดเลยนะฮะ แล้วก็ลูบให้ทั่วทั้งใบหน้า หลังจากนั้นใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางเช็ดออกให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะครับ แค่เช็ดออกเท่านั้นแล้วสังเกตได้เลยนะครับว่าบริเวณที่เช็ดออกไปแล้วเนี่ย น่าจะขาวขึ้นมากเลย ซึ่งปกติแล้วบางยี่ห้อแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยหลังจากที่เราใช้เจ้าตัวนี้ไปเนี่ยหน้าอาจจะมีอาการแดงได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเช็ดแรงหรือว่าจะเป็นปฏิกิริยาจาก ส่วนประกอบต่างๆของเขานั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย จะไม่มี อาการใดๆบนใบหน้าเลย คือเช็ดไปแล้วปุ๊บสิ่งที่กันได้เลยคือ 1 หน้าดูใสขึ้น แล้วก็ที่สำคัญแทบจะไม่ต้องล้างหน้าเลยดีกว่านะฮะ แต่ยังไงก็ต้องล้างหน้าด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมใช้ plernarie whitenning facial foam ตัวนี้อีกตัวด้วยนะนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้จะฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับ Milky Makeup Remover Lotion ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่แต่งหน้าเป็นประจำแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรับรองว่าถ้าคุณได้ลองใช้แล้วนะครับ จะประทับใจแล้วก็จะใช้ตัวนี้ตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับ เหมือนที่เกมใช้อยู่ทุกๆวันช่วงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในคลิปที่ 3 ได้เลยว่าจะเป็นอะไรเป็นครีมอะไรตัวต่อไปนั่นเองของ plernarie แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปที่ 3 ครับ